เศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำรัสชี้แนะแนวทางการดำเนินชีวิตแก่ประสบนิกรชาวไทย บนพื้นฐานของทางสายกลาง ซึ่งประกอบด้วย 3 คุณลักษณะ คือ พอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี และ 2 เงื่อนไขคือ 1. เงื่อนไขความรู้ คือ รอบรู้ รอบคอบ ระมัดระวัง 2. เงื่อนไขคุณธรรม คือ ซื่อสัตย์ สุจริต ขยันอดทน มีสติปัญญา และรู้จักแบ่งปัน โรงเรียนวัดตะเคียนทอง ก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2479 รวมระยะเวลาร่วม 80 ปี โรงเรียนได้หมุนเวียนเปลี่ยนผู้บริหารเพื่อมาพัฒนาการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 13 ท่าน ปัจจุบันอยู่ภายใต้การบริหารจัดการของผู้บริหารหญิงคนแรก คือ นางลัดดาวัลย์ งามขจรกุลกิจ ปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่วันที่ 25 มิถุนายน พุทธศักราช 2558 จนถึงปัจจุบัน วิสัยทัศน์ โรงเรียนวัดตะเคียนทอง มุ่งจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน มีนิสัยรักการอ่าน สืบสานภูมิปัญญา รักษาสิ่งแวดล้อม ใช้ทักษะทางภาษาและเทคโนโลยี เพื่อการเรียนรู้และพัฒนาตน ก้าวสู่ความเป็นสากล บนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยอาศัยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โรงเรียนวัดตะเคียนทอง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 15 คน แบ่งเป็นข้าราชการจำนวน 8 คน พนักงานราชการจำนวน 1 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการจำนวน 2 คน ครูโครงการวิทย์คณิตจำนวน 1 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 2 คน และพนักงานบริการจำนวน 1 คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน 162 คน โรงเรียนได้พัฒนาการศึกษามาอย่างต่อเนื่อง โดยได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต้นสังกัด หน่วยงานองค์กรในชุมชน ซึ่งได้แก่ เทศบาลตำบลตะเคียนทอง ตลอดจนถึงคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้นำชุมชน ผู้ปกครอง และชุมชนอย่างดียิ่ง จึงทำให้โรงเรียนเจริญก้าวหน้า คุณภาพทางการศึกษาทั้งด้านผู้เรียน และบุคลากร อยู่ในระดับแนวหน้า ได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนดีประจำตำบล โรงเรียนวิถีพุทธ และโรงเรียนรักษาศีลห้า
ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้น
การจัดการเรียนการสอนและการบริหาร โรงเรียนวัดตะเคียนทอง ได้น้อมนำเอาปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปฏิบัติในสถานศึกษา และบูรณาการร่วมกับการเรียนการสอนในโรงเรียน ให้นักเรียนได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริง โดยได้กำหนดเป็นโครงการลงในแผนปฏิบัติการประจำปี มีการบริหารจัดการ โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน บริหารโรงเรียนแบบมีส่วนร่วมตามยุทธศาสตร์ของกระทรวงศึกษาธิการ ส่งเสริมการเรียนรู้ตามพระราชดำรัส ส่งเสริมอาชีพ และส่งเสริมการหารายได้ระหว่างเรียน พัฒนาและยกระดับคุณภาพมาตรฐานการศึกษา สร้างโอกาสทางการศึกษา และการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้กับนักเรียน โดยได้จัดรูปแบบของกิจกรรมโครงการต่างๆ ดังนี้ โครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน โครงการสหกรณ์โรงเรียน โครงการเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ กิจกรรมการออมทรัพย์ การจัดกิจกรรมชุมนุม กิจกรรมการเรียนรู้อาชีพ สอดแทรกและบูรณาการในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และประสานวิทยากรท้องถิ่นเพื่อมาให้ความรู้ในเรื่องต่างๆ อย่างต่อเนื่อง เช่น การอบรมเกษตรชีวภาพ การอบรมการแปรรูปชันโรง การอบรมธรรมะ และอื่นๆ อีกมากมาย จากการดำเนินงานด้วยความวิริยะอุตสาหะ และความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐและเอกชน จึงเกิดผลงานที่ภาคภูมิใจ และในการจัดทำแผนปฏิบัติการของโรงเรียน ที่ได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ และมีทักษะในการดำเนินชีวิตอย่างสมดุลและยั่งยืน บนหลักการสำคัญ 3 สิ่งคือ ความพอประมาณ ความมีเหตุผล และการสร้างภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ประสบผลสำเร็จในชีวิต มีความรู้และมีคุณธรรม สามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข ภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง